นี่ค่ะนี่นะคะตัวจริง
วันนี้เฮียกุยรัชดานะครับได้ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับผม ปรบมือให้เกียรติท่านเฮียกุยนะครับผม
นะในคอนี่มีไม่มากนะคะมีองค์เดียวค่ะแต่200 ล้านค่ะ แล้วก็ มีเด็กๆบอกว่าเฮียกุยรวยอย่างนี้นะคะทำไมใส่สแตนเลสเฮียกุยก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นทองเคค่ะ 18K นะคะแล้วก็กรอบนี่ก็ทองเคนะคะ ล้อมด้วยเพชร ทองคำค่ะทองคำคือเป็นทองคำเพราะว่าไม่อยากเฮียกุยบอกแล้วว่าไม่อยาก
นะครับตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบผมชอบผมไม่ชอบสนิทเพราะว่าไปไหนมาไหนมันก็อันตราย อย่างนี้มันเป็นทองขาวที่ทองคำขาวอย่างที่ เพราะตอนนี้เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสก็เลย ใช่ไหมแต่ว่าเป็นสแตนเลสก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราบอกว่าอย่างนี้
ท่านบอกว่าไม่ใช่สแตนเลสครับเป็นทองคำขาวนะครับผม 18K นะครับผมครับผม
ก็ดีใจนะครับวันนี้เห็นแฟนๆพระเครื่องมากัน เต็มห้องเลย ผมยินดีด้วยครับ ขอให้ทุกท่านได้รับรางวัลนะครับ
ท่านอวยพรทุกท่านได้รับรางวัลนะครับวันนี้เรามีจับแจกรางวัลเดี๋ยวเชิญเฮียกุยมามอบรางวัลให้ผู้โชคดีด้วยครับผม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ของผมส่วนผมนี่ คง ได้ความรู้พอสมควรใช่ไหมครับ ท่านไหนยังมีข้อสงสัยเรื่องพระสมเด็จอยู่ไหมครับ
มีคำถามอีกไหมครับ สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ระหว่างรอผล ยังปิดยังครับปิดรับไปยังใช่ไหม
ยังครับผมยังรอจนถึงเวลา 15 นาฬิกาครับผม
วันนี้ยินดีนะที่เฮียกุยแกมา บอกไปแล้วไงทีนี้ตะกี้คุณเทพก็บอกว่า คล้ายๆว่าพระเนี่ยที่ท่านได้ครอบครองเนี่ยเราบางครั้งหลายๆท่านที่ราคาพระ สมเด็จเนี่ยตามปกติแล้วราคาหลักสิบหลักแต่เราได้มาไม่สูงเนี่ยเราก็สงสัยว่าเราพระเราแท้ไหม แต่บางครั้งเนี่ยมันเป็นบุญของใครของเขา คุณภูมิใจได้เลยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าการดูพระสมเด็จแท้อย่างไรถ้าคุณมีในครอบครองนะจะถูกจะแพงเนี่ย ถ้าเป็นพระแท้ก็อย่างภูมิใจได้เลยครับ มีอะไรไหมมีไหม เทพ ฮะ น้ำยาตะกี้บอกไปแล้ว ฮะ
อาจารย์ผมที่จริงผมก็ยังคาใจอยู่ครับอาจารย์น้ำยาที่พูดถึงนี่ เป็นน้ำยาที่สามารถ พิสูจน์ได้เองหยดดูได้เองหรือว่าต้องให้ช่างที่มีความรู้พิเศษเป็นคนทำให้ครับ
อ๋อคือเรามีพระสมเด็จของเราไว้ครอบครองแล้วถ้าเรามีน้ำยาเนี่ย ผมมีน้ำยาตอนหลังเหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะผมได้รับวิบัติ เมื่อ 7-8 ปีมาแล้ว นะครับ 7-8 ปีได้รับวิบัติกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยพิสูจน์ อายุพระเนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่ผมไป จดอายุสิทธิบัตรเนี่ยจากทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับผมไปแล้วปรากฏว่าวัตถุดิบในการทำผสมในการทำน้ำยาเนี่ยปรากฏว่ามีผู้แจ้งทำไปแล้ว วัตถุดิบตัวนี้ใช้วัตถุดิบตัวนี้ ทำเป็นได้ทำไปแล้ว ผมก็เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าทำไปแล้วก็คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแจ้งจดอายุสิทธิบัตรแล้วแต่ผมก็กลับมาคิด ว่าเอ๊ะลืมถามไปว่าที่เขาได้แจ้งความไปแล้ววัตถุตัวเนี้ยคุณเป็นอะไรทำ product ตัวไหนทำสินค้าตัวไหนวัตถุประสงค์เรื่องอะไร ทีนี้เราจะทราบได้ว่าวัตถุประสงค์อะไร อันนี้ผมก็เลยแจ้งเข้าไปผมจะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายรอบเป็นปีครับกว่าจะหมดสำเร็จ นะครับสิทธิบัตรไม่ได้จดง่ายๆนะครับแล้วทีนี้ปรากฏว่าผมไปแจ้งความจำนงว่าผู้ที่เอาวัตถุตัวนั้นน่ะไปยื่นทำอายุสิทธิบัตรแล้วเนี่ยเอาวัตถุประสงค์เรื่องอะไร ผมก็มองอีกเรื่องหนึ่งเพราะผมมาพิจารณาผมได้คิดว่าของเราวัตถุประสงค์ แต่จริงอยู่นะครับการทำสิทธิบัตรเนี่ยถ้าเอา ตัวพระทำไม่ได้นะครับโดยเฉพาะทำในเรื่องเดียวกัน ทำไม่ได้เลยนะ
อันนี้อาจารย์จบในคนละเรื่องคนละด้าน
คนละ ด้านนะครับที่ของผมก็ใช่ในเรื่องของพระ มวลสารแคลเซียมคำสูง ก็เลยสำเร็จมาและทีนี้น้ำยาเนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญกัน ว่า พอตอนหลังก็โดนมีคนนั่นเหมือนกันว่าการเปลือกหอยเนี่ยคือเราต้องทราบก่อนว่าโครงสร้างหลักของพระสมเด็จสร้างจากอะไรสร้างจากเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยนะครับเป็นโครงสร้างหลักทีนี้ เขาก็มีการพูดว่ากล่าวขวัญว่าคือคุณจะทราบอายุได้ยังไงเมื่อพระใหม่หยอดน้ำยาแล้วฟองก็ขึ้นพระเก่าฟองก็ขึ้น เป็นที่กล่าวหากันไปเลยว่าตรวจไม่ได้ แต่เขาไม่ได้คำนึงถึงว่าลักษณะของฟองที่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปรอบนึงนะฮะฟองที่ขึ้นมาเนี่ยฟองใหญ่ฟองเล็กพระใหม่พระเก่าขึ้นยังไงฟองจะขึ้นไม่เหมือนกันครับผลต่างไม่เหมือนกันถ้าใครได้ซื้อไปแล้วผมจะได้บอกว่าน้ำยานะถ้าคุณหยอดไปแล้วนะพิสูจน์พระคุณถ้าฟองขึ้นลักษณะอย่างนี้พระใหม่ฟองขึ้นอย่างไรเป็นเม็ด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 ขึ้นมาเต็มเลยแล้วก็มอดไปไม่นาน ส่วนพระเก่าจะ จะอยู่แบบฟองเนี่ยจะอยู่นานมาก แล้วก็จะขยายใหญ่ขยายใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งมีอายุพอใหญ่ใหญ่แล้วพอแตกก็เขาก็ขึ้นรูเก่าขึ้นมาใหม่ขึ้นมาเติมเข้าใหม่แตกแตกแตกแล้วโดยเฉพาะสามารถแยกได้ด้วยว่าไอ้ที่ผมเรียนไปแล้วว่าแยกเป็นวัดระฆังดูลักษณะฟองอย่างไรบางประพรมดูฟองอย่างไรพระไม่แท้ดูอย่างไรตะกี้นี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับที่น้ำยาเนี่ยจะช่วยหนึ่งตรวจว่าวัดไหนระหว่างวัดระฆังขึ้นอย่างหนึ่งบางพรมขึ้นอย่างหนึ่งพระไม่แท้ขึ้นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พระมีอายุขึ้นอีกอย่างหนึ่งพระไม่มีอายุขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็สามารถตรวจเช็คเองด้วยตัวเองถ้ามีน้ำยาแล้วเรามีหยอดพอดีพกมาพอดีไว้เผื่อว่าใครจะมาตรวจพระเวลาเบื้องต้น จะเป็นตรวจน้ำยาอย่างนี้นะฮะ
เหมือนยาหยอดตาเลยครับเนี่ย
แล้วก็ไปหยดหนึ่งก็ได้หยดหนึ่งแล้วก็ทราบแล้วครับหยอดข้างเราอย่าหยอดหลังพระเพราะอย่าหยอดหลังพระจะด่าง ผิวพระแคลไซต์จะหายไปเราหยอดข้างเนี่ยจะเห็นฟองขึ้นมาเลย เราจะลักษณะฟองเราอย่างที่ผมบอกไปว่าวัดระฆังขึ้นจะ วงขยายน้ำยาเนี่ยจะไม่กว้างแล้วฟองมันขึ้นมาส่วนบางประพรมขยายน้ำยาวงกว้างกว้างแล้วก็ไหลไหลไหลแล้วฟองตาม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 คือพระแท้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพระเก๊ พอหยอดลงไปปั๊บน้ำยาจะไหลไหลขึ้นไหลลงไม่มีฟองขึ้นหรืออาจจะมีเม็ดสองเม็ดอันนี้ผมบอกนะครับน้ำยาจะช่วยวัดได้ นะครับตรงนี้เกิดจากผิวแคลไซต์
ก็คือหลักๆก็ต้องหยอดให้อย่างประณีตนะไม่งั้นก็จะเกิดตำหนิขึ้นมาเป็นรอยตำหนิ
หยอดด้วยตัวเองก็ได้ครับ ผมก็เลยแต่ก่อนเนี่ยเขาหยอดหลังกันหยอดหลังกันเนี่ยบางทีหยอดหน้าหยอดตากันเนี่ยทำให้ผ้าด่างหมดเพราะว่าผิวแคลไซต์ที่ผิวบนมันถูกขัดออกไป ตอนหลังผมเลยนี้แนะนำให้หยอดข้างโดยการตั้งตะแคงแล้วหยอดลงข้างลงไปที่มีเนื้อปูนหน่อยพอหยอดไปปั๊บขึ้นมาเลย นะฮะแล้วสามารถวัดได้ด้วยตรงนี้ ก็จดมา8 ปีแล้วฮะ
มีจำหน่าย
มีจำหน่ายครับมีจำหน่ายแต่ตอนนี้เนี่ย ผมก็ที่ศูนย์ ที่จะมีวันข้างหน้าก็มีที่ อาจารย์แหม่ม ซึ่งอาจารย์แหม่มที่ตรวจพระได้ทั้งพระกิ่งปวเรศและพระสมเด็จและพระทั่วไป อาจารย์แหม่มแล้วก็ คุณหญิงพระสมเด็จซึ่งเป็นพระสายวังเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีน้ำยาอยู่ข้างหน้าและขณะนี้ผมก็มีตำราไว้จำหน่ายอยู่ที่ มีตำราไว้จำหน่ายเหมือนที่คุณหญิงพระสมเด็จ ครับมีตำราอยู่ที่คุณหญิงสมเด็จอยู่ที่แผงที่แผงพระ ครับ ครับเป็นเคล็ดวิชานะฮะเป็นเคล็ดความรู้เคล็ดวิชาถ้าอ่านแล้วถ้าเรามีความรู้พื้นฐานพระสมเด็จแล้วแล้วเราอ่านตำรานี่เราจะดูพระสมเด็จเป็นเลย
ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ซุ้มด้านหลังใช่ไหมครับ
ที่แผงพระข้างด้านหลังนะครับ
แผงพระด้านหลังนะครับผมครับผมครับ
และจริงๆเจตนาผมเนี่ยผมต้องการให้ความรู้มากกว่านะครับในเรื่องของผมเนี่ยเป็นการที่ว่ามาเอื้อ แต่จริงๆอยากให้คนดูพระสมเด็จเป็นด้วยตัวเอง เจตนาผม แล้วเวลาการดูพระสมเด็จหรือพระอะไรก็ตามนะครับ เราอย่าดูพระด้วยหู อย่าฟังเขาเล่ามาเขาเล่ามาแล้วเราจะดูพระไม่เป็นเราต้องเล่นพระด้วยตาและปัญญาของเรานะครับแล้วเราถึงจะเก่ง ครับอย่าฟังด้วยหูแล้วเราจะไม่มั่นใจตัวเองครับ ขอ ตกลงสรุปว่า
ครับมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จ ถือเป็นการให้ความรู้ครั้งสำคัญในครั้งนี้
สงสัยอะไรบอกได้นะครับถามได้
ได้มาประกวดพระได้มารับของชิงโชคแล้ววันนี้ก็มีความรู้ ติดสมองไปด้วยนะครับจะได้
ที่เราแคลงใจอยู่มันยังไงกันแน่
เอาไว้ ไปตอบลูกค้าไปตอบลูกหลานได้ ความเป็นมาประวัติ
เท่าที่ผมพูดไปน่าจะครอบคลุมนะฮะครอบคลุมว่าดูง่ายขึ้นไหมที่ผมพูดไปเนี่ย
อาจารย์มีช่องทางสื่อไหน
ครอบคลุมไหม ครอบคลุมไหมดูแล้วฟังแล้วครอบคลุมไหมครอบคลุมแล้วดูง่ายขึ้นไหมฮะฟังแล้วครอบคลุมไหม ทำให้เราฟังดูแล้วดูพระสมเด็จ ง่ายขึ้น
อาจารย์มี YouTube มี Facebook อะไรให้ลูกศิษย์ได้ตามไหมครับ
นอกจากว่ามีครับมีเป็น
มี Facebook นะครับ
มีชื่อผมนะ
ชื่อไพศาลภาษาไทยเลย
ภาษาไทยฮะ
ครับผม ท่านอาจารย์ไพศาลนะครับ มุสิกะโปดกนะครับผม
แล้วเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยผมคง ที่ตอนหลังเนี่ยหลายๆท่านคงทราบผมถ้าเบอร์ไม่มีชื่อที่ผมเมมชื่อไว้ผมจะไม่รับเลย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่อง ไม่ทราบใครเป็นใคร
แก๊ง call center เยอะเหลือเกินตอนนี้ครับผม
เยอะมาก แล้วบางทีก็เจอพอรับก็ใช่รับก็ใช่นั่นแหละเพราะเราคนแก่แล้วอ่ะเขาคิดว่า คนมีอายุ นั่นง่ายดี ก็เลยไม่รับเลยนอกจากว่าให้เบอร์ผมแล้วให้เบอร์ไปแล้วเมมชื่อเลยแล้วเมมชื่อแล้วผมพอโทรเข้ามาผมจะทราบถ้ามีชื่อขึ้นมาถ้ามีชื่อขึ้นมาแสดงว่าเรามีเจตนาที่อยากไปติดต่อพอมีชื่อแล้วใครอยากมีไลน์กับผมก็ใครมีข้อสงสัยอยากถามพระสมเด็จในไลน์ผมเนี่ยตอนนี้ก็มีเยอะครับบางคนก็มีเจตนาแบบนึงอะไรต่างๆอย่างผมนี่ผมขอเรียนก่อนผมต้องขอโทษด้วยเวลา ไลน์มาถามพระผมเนี่ยบางคนเนี่ย คือผมเป็นผู้ให้ไง คุณการมาถามคุณต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรการถามเหตุผลเนี่ยบางทีคุณมีแต่ได้ ผมตอบผิดไปแล้วก็แย่เลยอ่ะแล้วก็ถ้าผมตอบไปปั๊บคุณก็ชื่อผมไปอ้างไงว่าอาจารย์ไพศาลดูให้แล้วดูนี่นี่นะ เอ๊ะมันก็เป็น ความนั่นของผมเพราะผม นะ
ก็เหลือเวลาอีก
ไม่มีแล้วนะครับ
5 นาทีสุดท้ายนะครับสำหรับการส่งพระเข้าประกวดนะครับ ตอนนี้ทางคณะกรรมการก็เร่งดำเนินการ
เท่ากับ
ท่านที่นั่งอยู่ตามซุ้มตามโต๊ะต่างๆนะครับ10 โต๊ะตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการที่จะ ส่งพระเข้าประกวดครับท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าจะส่งไม่ส่งให้รีบตัดสินใจนะครับ อย่างแรกก็คือเดินไปที่โต๊ะขายคูปองก่อนเลยนะครับ ว่าจะส่ง พระประกวดเข้ากี่องค์นะครับ ซื้อคูปองแล้วก็เดินไปที่โต๊ะที่จะประกวดเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 5 นาทีสุดท้าย กรรมการจะปิดรับการส่งพระเข้าประกวดนะครับผม 5 นาทีสุดท้ายครับ อย่าลืมครับท่านที่ส่งพระประกวดเรียบร้อย หางบัตรนะครับที่เป็นส่วนชิงโชค ที่เขียนตัวแดงๆนะครับ มีหมายเลขแล้วก็เขียนว่าส่วนชิงโชค ฉีกตามรอยปรุแล้วก็มาส่งที่กล่องด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมีการจับแจกรางวัลวันนี้อาจารย์สุรพลนะครับ ท่านจะ แจกเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุวัดใหม่อมตรส
โอ้น่าดีใจฮะ น่าดีใจด้วยครับน่าดีใจด้วย
หรือเรียกว่านะกรุในใช่ไหมอาจารย์กรุใน
บางขุนพรหมใน
กรุในครับผม
บางขุนพรหมใน เขาเรียกบางขุนพรหมใน
เดี๋ยวผมต้องไปส่งสักองค์นะครับเนี่ยอยากจะได้
ถ้า
พระบางขุนพรหม
<laughs> ตกลงไม่มีคำถามแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ไพศาลด้วยครับผม
ขอให้มีพระสมเด็จในครอบครองทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านอาจารย์ไพศาลมุสิกโปดกนะครับ ท่านมาให้ความรู้เรา เป็นเวลาเกือบชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ได้ความรู้ไปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะพักการใช้เสียงไปสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งการดำเนินการในการรับสมัครรับการประกวดนะครับ ท่านที่ตัดสินใจได้แล้วนะครับ รีบซื้อคูปองนะครับ แล้วเดินมาที่โต๊ะกรรมการทั้ง 10 โต๊ะนะครับ แต่ละประเภทของท่านที่ต้องการจะส่งเข้าประกวดครับ อย่าลืมครับหางบัตรนำมาส่งที่กล่องนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมีการจับแจกรางวัลครับ วันนี้ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับกรุวัดใหม่อมตรสหรือกรุในนะครับ จะมีแจกจำนวนหลายองค์อยู่ครับ เมื่อกี้ผมเรียงไปเป็นถาดเลยครับผม เห็นอาจารย์จัดเรียงมาเป็นถาดเลย แล้ววันนี้เรามีแขกผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ นั่งข้างหน้านะครับ มีเฮียกุยมาด้วย เดี๋ยวจะเชิญท่านมาจับแจกรางวัลสำคัญ นอกจากได้รับของแล้วได้รับถ่ายรูปกับเฮียกุยด้วยวันนี้ครับผม สักครู่นะครับ